สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผม กลับมาพบกับผมคนเดิมนะครับผมถึงแม้ลุคอาจจะเปลี่ยนไปสักนิดนึงครับเนื่องจากว่าเพิ่งจะไปบวชให้คุณตามานะครับบวชหน้าไฟมาเนาะก็อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันในสักพักหนึ่งนะฮะก็สำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับใครที่พลาดการไลฟ์สดในวันเสาร์ที่ผ่านมานะผมต้องบอกก่อนเลยว่า มีราคาปรับขึ้นด้วยนะจะบอกให้นะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปอัปเดตในเรื่องของราคาขอประชาสัมพันธ์เอาไว้เลยนะครับผมว่าเราจะมีวันหยุดพิเศษนะครับเดือนมีนาคมจะหยุดวันที่ สิบสอง กับ สิบสาม มีนาคมนะครับ ย้ำนะฮะเราจะมีวันหยุดพิเศษนะครับวันที่ สิบสอง กับ สิบสาม มีนาคม สอง วันนะครับผมก็เผื่อท่านใดที่จะเอาของมาขายจะได้วางแผนล่วงหน้านะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาเจอกันในไลฟ์สดทุกๆวันเสาร์ด้วยนะครับผมเวลาประมาณสองทุ่มสองทุ่มกว่าๆนะครับก็จะมาเจอกันนะฮะอ่ะเริ่มเลยสำหรับเศษเหล็กวันนี้ วันนี้นะครับผมพวกตระกูลเหล็กบางแบบนี้นะครับราคาหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทนะครับผมสำหรับเหล็กบางเนี่ยตอนนี้ในแนวโน้มเนี่ยราคาเนี่ยปรับขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็นิ่งยาวเลยนะครับก็เปิดสัปดาห์มาอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทต่อมาถ้าเป็นพวกเหล็กหนาที่อยู่ในกองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กที่เหลือจากการก่อสร้างต่อเติมนะครับผมพวกเหล็กกล่องเหล็กซีพวกอะไหล่รถใหญ่อะไหล่รถเกี่ยววันนี้เหล็กหนาจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทจนถึงที่กิโลกรัมละสิบสี่บาทนะครับ มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากๆว่าสโตโซ่โซ่สเตอร์รถมอเตอร์ไซค์นะครับโซ่สเตอร์รถมอเตอร์ไซค์นะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นพวกโซ่สเตอร์รถมอเตอร์ไซค์นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละประมาณสิบสองบาทถึงสิบสองบาทห้าสิบนะครับผมราคาเศษเหล็กสามารถทักมาถามก่อนได้เพราะราคามันค่อนข้างมีการปรับเยอะพอสมควรเลยนะครับผมโซดาครับเดี๋ยวพี่ฝากดูโช้คตัวนั้นให้ด้วยนะเผื่อยังไม่ได้ตัดมีโช้คเข้าไปในกองตัวโช้ครถมอเตอร์ไซค์โช้คเนี่ยถ้ายังไม่ได้ทำการตัดเปิดน้ำมันออกเนี่ยไม่ไม่สามารถส่งโรงงานได้เพราะว่าถ้าเกิดระเบิดเขาจะปรับผมตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับมันจะมีโช้คมอเตอร์ไซค์ตัวนั้นนะครับโซดาที่เป็นสีเหลืองๆสปริงสปริงนั่นนะครับ ฝากเช็คให้นิดนึงว่าตัดหรือยัง โช้คเนี่ยร้านของเก่าต้องระวังมากๆเพราะถ้าเกิดมีโช้คหลุดไปนะครับผมทางโรงงานเตาหลอมเนี่ยจะปรับเลยนะครับทันทีเลยเนาะเพราะฉะนั้นต้อง คอยตรวจตาตรวจทางให้ดีว่าโช้คมีการตัดระบายน้ำมันออกหรือยังนะครับผมป้องกันการไประเบิดในเตาหลอมนะครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากและต้องระวังมากๆยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวแยกออกมาตัดก่อนนะครับผมต่อมาถ้าเป็นพวกอลูมิเนียมที่ไม่ได้แกะอลูมิเนียมไม่แกะวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบสี่บาทสิบสี่บาทมาในฝั่งนี้กันบ้างมาในฝั่งนี้กันบ้างนะฮะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งโซนของแกะเหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นพวกอลูมิเนียมเครื่องที่เป็นอลูมิเนียมหนาและแกะเอี่ยมๆมาแบบนี้นะครับอลูมิเนียมเครื่องอลูมิเนียมหนานะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยถ้าแกะเอี่ยมเราจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทห้าสิบบาทนะครับต่อมาอันนั้นน็อตกำลังแกะอะไรอยู่ครับถังเครื่องซักผ้า ถังเครื่องซักผ้าแบบนั้นเนี่ยวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทไม่ว่าจะเป็นถังฝาหน้าฝาบนนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทถังเครื่องซักผ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่แบบนี้ จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทนะครับผมต่อมาถ้าเป็นเครื่องแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องทำ เครื่องทำน้ำเย็นเครื่องทำน้ำเย็นเนาะวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าบาทจนถึงสิบบาทนะครับผมพวกเนี้ย แนะนำให้แกะมาดีกว่าข้างในนี่เป็นโฟมเป็นฟองน้ำเยอะมากนะมันจะใช้ได้แค่ข้างนอกนี่ก็จะเป็นเนื้อสแตนเลส เป็นเหล็กใช่ไหมรุ่นนี้ อ่ามันจะมีสองแบบอย่าลืมดูให้ดีก่อนว่าเป็นเหล็กหรือเป็นสแตนเลสนะตัวนี้ก็สามารถขายได้ตู้เย็นตู้เย็นตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์อ่ามีคอมถ้าตู้เย็นแบบนี้แล้วมีคอมเพรสเซอร์แบบนี้นะครับผมขายทั้งตู้วันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่ตู้ละสามสิบบาทนะครับตู้เย็นเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะที่ขายได้นะมันจะมีตัวเหล็กตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์แกะทองแดงมาแล้วก็มีพวกพลาสติกข้างในตัวนี้ที่มันพอขายได้นะครับผมเนาะ มุ้งลวดมุ้งลวดแบบนั้นนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสิบ สิบสองบาทนะครับสิบสองบาทสำหรับเนี่ยมุ้งลวดแบบนี้นะฮะ ไปต่อข้างในต่อดีกว่านะครับผม ต่อมานะครับถ้าอันนี้เป็นพวกพลาสติกกรอบเนาะอันนี้เหมือนจะเป็นอะคริลิกนะ ชิ้นนี้เป็นอะคริลิกแสดงว่าใส่ผิดเนี่ย อะคริลิกตัวนี้ให้แยกจากพลาสติกกรอบด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นพนักงานใหม่เพราะว่าวันนี้มีพนักงานเข้าใหม่ด้วยเนาะหรือพนักงานเก่าก็ไม่รู้แล้วอาจจะใส่ผิดตัวนี้เป็นอะคริลิกตัวนี้จะราคาสูงกว่าพวกตัวที่เป็น พี เอส เอ บี เอส อะคริลิกตัวนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับส่วน พี เอส เอ บี เอส เนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งบาทนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นอะคริลิกแน่นอนแยกออกมา ไปต่อกันที่ตัวพลาสติกรวมดีกว่าพลาสติกรวมในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ห้าพวกนี้นะครับผมวันนี้จะกิโลกรัมละเจ็ดบาททั้งหมดเลยนะครับผมกิโลกรัมละเจ็ดบาททั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าก็เริ่มกำลังเข้ากันเลยนะฮะก็ร้านผมนะครับตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับจะมาทางฝั่งถนนคนเดินได้เลยนะครับผมร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาทำการเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับแล้วก็หยุดรับซื้อเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้นะครับผมนอกจากนี้แล้วนะฮะถ้าลูกค้าที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ไม่มีรถกระบะไม่สะดวกมาขายผมมีบริการออกไปขนให้นะครับในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วขั้นตอนก็ง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับเป็นช่องทางที่ติดต่อไปข้างล่างนี้นะครับผมเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด นะครับถ้าเป็นช่องทาง ไลน์ แอดนะครับจะแปะเอาไว้ที่ทางด้านล่างนี้นะครับผมก็จะเป็น แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับ แอท ซี ดับเบิลยู RECYCLE นะครับผมลูกค้าสามารถที่จะโทรมาจองคิวหรือทักไลน์มาสอบถามราคาจองคิวได้เลยไม่มีปัญหานะครับสำหรับการจองคิวล่วงหน้าผมขอให้นัดล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม วันทำการเพื่อให้ผมสามารถจัดสรรคิวรถได้ทันเวลานะครับผมนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งพลาสติกรวมจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับกิโลกรัมละเจ็ดบาทแล้วก็จะมีสิ่งที่อยากให้ลูกค้าแยกมาก็จะเป็นพวกตระกูลเพชรใสแบบนู้น พวกตระกูลเพชรใสต่างๆนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทเก้าบาทนะครับผม พลาสติกเบอร์สิบห้านะครับเนื้อชิ้นงานแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับเจ็ดบาทนะฮะ อันนี้เป็นกระดาษแข็งอ่ากระดาษแข็งที่เพิ่งปรับขึ้นมาเมื่อช่วงวันพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมสำหรับกระดาษแข็งวันนี้หน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทห้าสิบ ห้าบาทห้าสิบนะครับผม เฮ้ยนัดขับเบาๆเดียวโหผมปิวหมด <laughs> เออมันก็ไม่ค่อยคุ้นนะเวลาแบบไม่ค่อยมีผมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบร้อนๆหนาวๆหนาวจริงนะเมื่อคืนแบบเปิดแอร์นอนนี่คือแบบโอ้โหหนาวแบบหนาวหัวมากเลยนะครับผมอ่ะกระดาษแข็งห้าบาทห้าสิบนะครับผมถ้าเป็นพวกกระดาษย่อยแบบนู้นนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทห้าสิบกระดาษย่อยกระดาษรวมสีนิตยสารสีนิตยสารเล่มนะครับผมกระดาษพิมพ์สีนะครับจัดมาได้เลยนะครับกิโลกรัมละสามบาทห้าสิบนะครับ ขวดเพชรใสนะครับผมลุงสวัสดีครับ ขวดเพชรใสนะครับวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทนะครับผมกิโลกรัมละเก้าบาทเพชรใสไม่ต้องเปิดฉลากไม่ต้องแกะฉลากไม่ต้องเปิดฝาจัดมา ได้เลยนะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าบาทนะครับผม ไม่ได้ยิน กินข้าวน้ำมันพืชเก่าเราจะได้ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมอยากจะพูดกับคุณเหมือนเดิมซ้ำๆว่าอยากให้ลูกค้านะครับช่วยกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขนะครับสามารถมาขายได้เลยวันนี้น้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บผมรับซื้ออยู่ที่ปี๊บละห้าร้อยหกสิบบาทห้าร้อยหกสิบบาทนะครับผมถ้าเป็นกิโลจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทสำหรับน้ำมันพืชเก่าเนี่ยมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากว่า หนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งกิโลหรือเปล่าน้ำมันพืชหนึ่งลิตรไม่เท่ากับหนึ่งกิโลนะครับน้ำมันพืชหนึ่งลิตรจะหนักประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า นะครับผมตามค่าเฉลี่ยเนาะแล้วแต่ปริมาตรของเขานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำกับน้ำมันพืชเนี่ยมันจะมีสัดส่วนต่างกันนิดนึงนะครับผมย้ำนะน้ำมันพืชเก่าห้ามเททิ้งกรองตะกอนอย่าให้มีพวกแบบเศษอาหารเศษไก่ทอดเศษแป้งทอดกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลย เก่งครับจะรู้ได้ไงว่าน้ำมันพืชเต็มปี๊บน้ำมันพืชเต็มปี๊บนะครับจะมีน้ำหนักตั้งแต่สิบแปดกิโลกรัมขึ้นไปตามสเปคโรงงานนะครับผมก็สามารถที่จะจัดสรรมาขายได้เลยอย่าลืมนะปี๊บละห้าร้อยหกสิบบาทปี๊บละห้าร้อยหกสิบบาทนะครับต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกปี๊บกระจกแบบนี้ ปี๊บขนมปี๊บกระจกแบบนี้ผมจะรับซื้ออยู่ที่ใบละสี่บาทนะครับใบละสี่บาทนะครับผมแล้วก็ต่อมาถ้าเป็นพวกสังกะสีผุๆแบบนี้ผมจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับแต่ถ้าไม่ผุจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทจนถึงแปดบาทนะครับผม ไปดูดูหลังบ้านกันสักหน่อยที่ไปเดินดูหน่อยเดินดูหน่อย ถุงหิ้วพลาสติกแบบนี้นะครับผมวันนี้นะฮะหน้าร้านถุงหิ้วพลาสติกนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทถุงหิ้วผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดเป็นถุงตัวที่ยืดได้ไม่ว่าจะเป็นตัว เอช ดี พี อี หรือจะเป็น แอล ดี พี อี นะครับผมขายได้กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับ Big Bag ยังพอเหลือประมาณสามร้อยใบได้อยู่จัดไป นะครับ Big Bag แบบนี้ยังมีขายอยู่เรื่อยๆสำหรับใครที่ต้องใช้ Big Bag นะสามารถวิ่งเข้ามารับที่ร้านได้เลยนะครับถุง Big Bag เนี่ยผมจะ รับขายออก ถุง Big Bag ผมจะขายออกอยู่ที่ลูกละสี่สิบบาทนะครับก็สามารถมาดูจัดสรรไปได้สำหรับร้านของเก่าหรืออุตสาหกรรมที่จำเป็นต้องใช้นะ ตอนแรกผมมีอยู่ สองสามพันใบนะตอนนี้ก็ขายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนนี้เหลือที่ขายได้ประมาณสามร้อยเพราะว่าผมจะขอเก็บไว้ใช้ประมาณพันใบนะครับผม รุ้นระวังรถนะครับ มันจะเหนื่อยตอนขึ้นครับตอนลงไม่เท่าไหร่วันนี้กี่เที่ยวแล้วครับลุง โอ้เอาเรื่องสามสี่เที่ยวแล้ว รถเบาครับ อันนี้ลุงเขาก็เป็นลูกค้าประจำเรา ไปดูต่อข้างในดีกว่า อันนั้นเป็นไรครับอ้อมขวดมัน
ไว้ยังไม่ได้คัด
รอ ตอนนี้ตรงก็เรียงค่อนข้างมั่วเดี๋ยวต้องหาให้ได้ว่าใครเอามาเรียงไอ้ตรงตัวเนี้ยนะมันมั่วไปหน่อย
เขาเขียนมายังไม่ได้คัดเลย
ใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมฝากบ้างนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้างในกันหน่อยดีกว่ามีลูกค้าถามเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของ ประตู พี วี ซี กับราง พี วี ซี ขายได้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของประตู พี วี ซี ขายได้แบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งบาท นะครับผมนอกจากนี้แล้วเนี่ยพวกเปลือกดำแบบนี้พวกเปลือกดำเนี่ยไอ้พวกเปลือกสายไฟเปลือกดำแบบนี้เนาะนี่นี่ ขายได้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทนะครับอันนี้เป็นพวกกองเปลือกทั้งหมดเลยนะฮะต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูเสื่อน้ำมัน สำหรับเสื่อน้ำมันเก่าที่ปูพื้นปูโต๊ะต่างๆนะครับผมสามารถขายได้เนาะจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับเสื่อน้ำมันต่อมาจะเป็นอะคริลิกอะคริลิกเนี่ยอย่างที่ผมให้ดูหน้าร้านไปเนาะจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทอะคริลิกเนี่ยแพงกว่าพลาสติกกรอบนะเพราะฉะนั้นต้องแยกมาต้องแยกมาท่อ พี วี ซี สีฟ้านะครับผมวันนี้หน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทสี่บาทนะครับผมกิโลกรัมละสี่บาทนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขวดชุมชนขวดเบียร์ต่างๆอ่า ขวดเบียร์สัปดาห์ที่แล้วมีปรับราคาขึ้นนะวันนี้นะครับเบียร์ช้างปรับขึ้นมาเป็นลังละสิบสี่บาทสิบสี่บาทสำหรับลังเบียร์ช้างนะครับลีโอนะครับลังละสิบบาทนะครับไฮเนเก้นสิบเอ็ดบาทแล้วก็หงทองแบบนี้ลังละสิบเจ็ดบาทนะครับ อันนี้จะเป็นพวกกระดาษสีกระดาษย่อยพัสกระดาษสีกระดาษย่อยหนังสือเล่มนิตยสารสีกิโลกรัมละสามบาทห้าสิบอันนี้ราคาปรับขึ้นมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม กระดาษแข็งย้ำอีกทีหนึ่งห้าบาทห้าสิบเมื่อเช้าเพิ่งจะขึ้นไปหนึ่งคันนะครับสิบล้อเพิ่งออกไปมาสักครู่นี้เองเนาะน่าจะไปถึง น่าจะไปถึงโรงงานวันพรุ่งนี้น่าจะไปถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้า ห้าบาทห้าสิบ กระดาษขาวดำกระดาษสีขาวที่เขียนด้วยหมึกดำหรือหมึกน้ำน้ำเงินหรือหมึกแดง หรือพิมพ์ด้วยหมึกดำกระดาษขาวดำ เอ สี่ วันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทครับผมหกบาทครับผม แล้วเราไปเดินดูข้างนอกกันดีกว่า ต้องบอกเลยว่าวันนี้เปิดสัปดาห์มาเนี่ยราคาเนี่ยดีทุกตัวเลยดีทุกตัวเลย นะฮะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันพืชอันนี้เป็นรถจากโรงงานไบโอดีเซลนะครับผมวันนี้มารับให้เราเนาะ อ่าอ่าอ่า อันนั้นก็จะเป็นพวกทีวีแบบนั้นก็ขายได้นะเผื่อลูกค้าไม่ค่อยทราบทีวีขายได้หมดเลยจอนูนแบบนั้นจะอยู่ที่ จอละสิบบาทไปดูแบตเตอรี่กันสักนิดนึงดีกว่าวันนี้แบตเตอรี่ค่อนข้างเห็นชัด ตอนนี้ลูกค้ามีถามเข้ามาเยอะว่าแบตดำแบบนี้อะไรยังไงได้บ้างแบตดำวันนี้ผมซื้ออยู่กิโลกรัมละยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะครับลูกแบบแบบนี้เนาะแบตแบบนี้ลูกนึงมันจะหนักมากมันจะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์แปดโลไซส์สิบโลไซส์สิบหกโลไซส์สิบแปดโลก็คูณยี่สิบบาทไปตามจริงเลยนะครับต่อมามันจะเป็นพวกแบตเล็กแบตมอเตอร์ไซค์ แบตเล็กแบตมอเตอร์ไซค์แบต ยู พี เอส วันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสามบาทแบตเล็กมันจะแพงกว่าพวกแบตดำสามบาทนะครับผมมันจะแพงกว่านิดนึงเนาะ สนุกเลยครับอยู่คนเดียวเนี่ยสนุกเลย อันนี้ก็เป็นโฟล์คลิฟต์ตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาเนาะที่ว่าเคยถ่ายคลิปให้ดู ใช้ดีนะตัวนี้ผมว่าผมชอบนะมันมันนิ่มกว่าแวะแก้วนิดนึงดีกว่าแก้วขาววันนี้นะครับผมหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับสำหรับแก้วแดงก็คือแก้วชาแก้ว เอ็ม ร้อย กิโลกรัมละหนึ่งบาทเช่นกันแล้วก็จะเป็นพวกขวดเบียร์แบบนี้ถ้าเป็นกิโลมาแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทยี่สิบแต่ผมแนะนำให้ลูกค้าเอาขวดเบียร์ใส่ลังมาขายดีกว่าได้กำไรคุ้มกว่าหมายถึงลูกค้าได้นะตัวผมได้น้อยลงแต่ว่ามันทำงานไวขึ้นนะครับ ในถุงนี้อะไรกระป๋องอลูมิเนียมสังกะสีไอ้กระป๋องอลูมิเนียม กระป๋องอลูมิเนียมแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบสองบาทห้าสิบสองบาทสำหรับพวกกระป๋องอลูมิเนียมนี่ราคานี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นพวกกิโลตาชั่งนะที่เพิ่งจะตรวจไปก็มันจะได้ตาประทับแบบนี้เดี๋ยวผมพามาดูตาประทับสักหน่อยดีกว่านี่ หลังจากที่ตรวจสอบกิโลจากช่างตวงวัดเสร็จแล้วนะครับเราจะได้รับตาประทับแบบนี้พร้อมกับลายเซ็นนะครับของหัวหน้างานนะครับผมที่มาตรวจสอบนะครับ แบบนี้ก็แสดงว่ากิโลผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เห็นไหมครับก็จะมีเขียนไว้ว่าตรวจสอบแล้วนะครับผมวันที่สิบเจ็ดเดือนสองปีหกห้านะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ตรวจสอบกิโลเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในเรื่องของกิโลตาชั่งนะครับเพราะบริษัทเราค่อนข้าง concern มากในเรื่องของ ราคากิโลตาชั่งความยุติธรรมเป็นสิ่งที่เป็นนโยบายบริษัทนะครับว่าเราพยายามที่จะรักษาสามสิ่งนี้ให้เป็นสิ่งที่ ยึดมั่นสูงที่สุดเพื่อให้ลูกค้านะครับมีความผูกพันแล้วก็มีความเมตตาต่อร้านไประยะเวลานานๆนะครับผมปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ยี่สิบหกของบริษัทแล้วนะฮะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอประมาณนี้ก่อนสัปดาห์นี้ฝากติดตามในเรื่องของใบราคาด้วยนะครับผมสำหรับใบราคาเนี่ยจะถูกโพสต์ไปที่ช่องทาง Facebook ของร้านนะครับต้องบอกก่อนว่าบริษัทเราเนี่ยจะมีสองช่องทางให้ติดตามกันจะมีทั้งใน Facebook แล้วก็จะมีทั้งใน YouTube นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมช่วยติดตามด้วยนะครับในสองช่องทางเลยพิมพ์เหมือนกันได้เลยนะครับ ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมใน Facebook ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันใน YouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันนะครับเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ใบราคาจะถูกโพสต์ไปที่หน้าเพจ Facebook เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นเข้าดูได้เลยใบราคาล่าสุดจะเป็นราคาที่ใช้ในการซื้อขายณปัจจุบันเสมอนะครับผมตัวนี้นะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ